พี่แดงก็โดนนะคะ เขาบอกว่าพี่แดงเนี่ยสมุนทักษิณ
อืม
เอ้ยไม่ใช่พี่แดงเขาเป็นนักสังคมสงเคราะห์เขาทำงานในสังคมผัวเป็นเมียก็ต้องเป็น
อ๋อค่ะ
แล้วก็เสื้อเป็นสีแดงทั้งกายและใจ พี่ชื่อแดง สามีพี่อยู่บ้านเลขที่ 111 นะคะ
ค่ะ จะให้เปลี่ยนสีเปลี่ยนเป็นพี่เหลืองเหรอคะ
จะให้พี่เลิกกับผัวพี่เหรอนะคะแล้วก็ ลูกชายพี่อยู่พรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชาชน
ค่ะ
ใครจะมองพี่ยังไงก็ช่างแต่หัวใจของพี่นั้นบอกได้เลยว่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องว่าจะอะไรนะคะ
ค่ะ
ถ้าพี่แล้วเขาบอกกับพี่ว่าพวกล้มกษัตริย์พวกล้มสถาบัน
วันนี้เป็นข้อหาที่รุนแรงมาก
เขามาพูดกับพี่ต่อหน้าพี่เลยนะ
ค่ะ
มีคุณป้าที่โคราชมาลูกมีคนเขาบอกแม่ว่าเขาไม่ให้แม่มายุ่งกับลูกเขาบอกว่า พวกเสื้อแดงพวกล้มเจ้า พี่แดงเสียใจนะคะเนี่ยเรามีสัญลักษณ์คือสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงคุณอันประเสริฐนะคะอันที่สอง
อืม ค่ะ
เรามีอิสระเสรีภาพมีความยุติธรรม
ค่ะ
ตรงนี้เราจะมีคำพูดออกมาแล้วใช่ไหมคะว่าเราใช้อิสระเสรีภาพเกินขอบเขตหรือเปล่านะคะเราอยากจะไปทำอะไรตรงไหนก็ได้หรือเปล่าโดยถือว่าเราคือประชาชน เป็นเงินภาษีที่สร้างมาเราอยากอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้หรือเปล่าอันนั้นใช่ไหม
ค่ะ
ความยุติธรรมเนี่ยสองมาตรฐานหรือเปล่าเรากำลังพูดกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรื่องที่สามที่พี่แดงเน้นก็คือเรื่องของการรักษาวัฒนธรรม
อืม
ตั้งแต่การแต่งเนื้อแต่งตัวภาษาพูดนะคะศิลปะดนตรี
ค่ะ
การแสดงออกอาหารทุกอย่างอันนี้คือความเป็นไทยของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะคะเวลานี้เนี่ย เราถูกบอกว่า ก็ดีแล้วนี่สะใจมันเรียกร้องหาความเสมอภาคผู้หญิงอะจะถูกกระชากหัวบ้างก็จะเป็นไรอะ
อ๋อนี่พูดถึงเหตุการณ์ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา
นี่ไงที่พี่แดงพี่ดูข่าว
พี่แดงเห็นภาพนั้นแล้วรู้สึกยังไง
น้องสุภาราพี่แดงหมองตรงนะ พี่มีความรู้สึกเศร้ามากๆเลย แล้วพี่เนี่ยอยากจะคุยกับน้องผู้ชายคนนั้นมากๆเลย นะคะเผื่อสักวันหนึ่งน้องเขาจะ คิดว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องคือพี่เคารพในความคิดของทุกคนนะ
โอ้นี่นะคะภาพนี้
พี่เคารพในความคิดของทุกคนนะคะน้องสุภรัตน์
ค่ะ
นะคะว่าพี่ได้ยินน้องเขาพูดบอกว่า ถ้าจะให้ผมขอโทษผมไม่ขอโทษหรืออะไรประมาณนี้นะคะ
คือไม่ยอมรับว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันผิด
คือยอมรับว่า ทำอย่างนี้ถูกต้องแล้วถ้าจะเหตุการณ์มันกลับมาอีกก็จะทำอีกแล้วจะไม่ขอโทษคือสิ่งที่พี่แดงได้ยินมานะคะใจเราในฐานะเป็นแม่นะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วลูกเนี่ยยังอยู่ในวัยที่กำลังเป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองเยอะมากเลยนะคะแล้วก็เป็นคนหนุ่มไฟแรง
อืม
โอ้ถ้าเขารักชาติรักความยุติธรรมความเป็นธรรมแล้วดึงเข้าสู่ความถูกต้องได้เขาอาจจะถูกต้องนะคะแต่ว่าพี่แดงเห็น
อืม คือต้องใช้พลังในทางที่สร้างสรรค์ค่ะ
พี่เห็นทำกับเพศแม่นะคะเห็นทำกับผู้หญิงแล้วแม้ว่าผู้หญิงจะเลวร้ายขนาดไหนความเป็นลูกผู้ชายก็คงทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะพี่แดงคิดอย่างนั้นเองนะคะ
ค่ะ
ผิดถูกขอโทษน้องๆด้วยน้องที่กระทำถ้าฟังเห็นพี่แดงพูดใน P Station แล้วเนี่ยนะคะพี่แดงขอโทษจริงๆแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่า ไม่อยากเห็นน่ะไม่อยากเห็นผู้ชายทำร้ายผู้หญิง
อืม
พี่แดงพูดเสมอนะคะไม่เกี่ยวกับน้องคนนั้นนะ ใครทำร้ายผู้หญิงสามีที่ทำร้ายภรรยาพี่ถือว่าเลวยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะว่าผู้หญิงไม่มีทางต่อสู้ท่านได้อ่อนแอสรีระอ่อนแอสมองอาจจะเก่งกว่าท่านหรือเท่ากันแต่ปากผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชายด่าเขาเก่งหรือบ่นเก่งอะไรเก่ง มันต้องอดทนเสียสละเท่านั้นนี่คือครอบครัวนะแต่เมื่อเราไปอดทนเราไปทำกับผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่ผัวเราไม่ใช่คนในครอบครัว
ค่ะ
ไปถมน้ำลายใส่เขาหรือไปด่าทอเขา ความเป็นลูกผู้ชายคุณก็ทำกับเขาอย่างนั้นไม่ได้
ค่ะ
นะคะนี่คือสิ่งที่อยากจะขอนะคะขอเถอะนะคะเห็นแล้วมันเจ็บปวดเหลือเกินแล้วสิ่งที่เจ็บปวดอีกอันหนึ่งคือนักการเมืองไม่ว่าฝ่ายสีแดงหรือสีเหลืองหรือนักการเมืองหรือจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเป็นถึงใครก็ตามถ้าพูดคำว่าไอ้หน้าตัวเมียนะคะเอากระโปรงมานุ่งซะมันเจ็บเข้าไปในหัวใจ
อืม อืม
ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเราอาจจะสถาบันลูกผู้หญิงเราอาจจะถูกเขาดูถูกเพราะเราทำเองเราขายเนื้อหนังมังสาเราไม่ได้ขายความรู้ความสามารถ
ค่ะ
เราอาจจะถูกเขาดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นจนกระทั่งเขาเห็นเราเป็นเครื่องสนองวัตถุทางเพศเนี่ยนะ ก็ตามนะคะพี่แดงอยากจะขอเถอะ นะคะถ้าผู้ชายทำความเลวอย่าเอาความเลวของผู้ชายมาให้ผู้หญิงเลยเอาให้ผู้ชายพวกท่านนะคะเรียกไอ้หน้าตัวผู้ค่ะ นะคะทุกคนเลยค่ะระเบียบรัฐขอนะคะไม่ว่าค่ายไหนก็ช่าง
ค่ะ อืม
แล้วเวลานี้ไม่อยากให้มีค่ายเลยค่ะอยากให้สีแดงกับสีเหลืองจับมือกันค่ะจับมือกันเหมือนธรรมศาสตร์รักกันธรรมศาสตร์รักกันเนี่ยแล้วเราจะช่วยกันสร้างชาติต้านเผด็จการ
ค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆนะคะพี่แดงอยากได้คุณวีระสมความคิดมาบวกกับวีระไข่มุกดำนะคะ <laughs> มันคงจะเป็นสุริยะสายมาบวกกับจตุพรมาบวกกับณัฐวุฒิมันจะเป็นความงดงามของประชาชนที่ต่อสู้กับเผด็จการ
ค่ะ
นะคะ ใครที่พี่น้องรักเลือกได้เข้ามาบริหารประเทศโอเคเลยค่ะตั้งพรรคการเมืองมาสู้กันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ให้นึกถึงประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นหลักนะคะอย่าไปอคติกับตัวบุคคลอย่าไปยึดติดกับตัวบุคคล
อยาก คือไม่อยาก ให้พูดแบบนกแก้วนกขุนทอง
ค่ะ
สมานฉันท์รักกันสามัคคีแต่ในทางปฏิบัติ
เป็นนามธรรมเนี่ย
พี่แดงเห็นแล้วโอ้ยประชุมสมานฉันท์โอ้ยตายแล้ว ใส่กันชอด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  ผู้ที่ถูกว่าก็ใส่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 ผู้ที่ไม่ถูกว่าที่อยู่นอกนะคะเป็นโฆษกมั่งเป็นอะไรก็ใส่กันโอ้โหอุตลุดหาสมานฉันท์ได้ยากมาก
ค่ะ อืม
แล้วคนเหล่านี้น่ากลัวนะคะแล้วในบ้านคุณจะใช้ความรุนแรงทางคำพูดกับเมียคุณไหมเนี่ย
อืม
พี่แดงมองไปถึงช็อตโน้นนะ
ค่ะพี่แดงมองยังไงบทบาทของสสหญิงในสภาเท่าที่ติดตามดูการทำงาน
พี่ว่าพลังของผู้หญิงเรายังไม่มากนักนะ
ค่ะ
มันอาจจะเป็นด้วยปริมาณ
จำนวนมีน้อยค่ะ
หรือเปล่าแต่ปริมาณที่มีน้อยแต่พี่แดงก็เชื่อว่าเราก็ยังอดชื่นชมกับน้องๆที่เขาทำงานนะคะไม่ได้เห็นหลายคนอภิปรายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ชื่นชมนะคะเห็นบางคนดูถูกผู้หญิงด้วยกันก็
อืม เป็นผู้หญิงด้วยกันนะสสหญิงด้วยกันลุกขึ้นมา
เป็นผู้หญิงด้วยกัน พี่แดงไม่ขอบอกว่าอยู่ค่ายไหนค่ายไหน
ตำหนิกัน ค่ะ
ผู้หญิงด้วยกันนะคะอย่า เรามีน้อยอยู่แล้วถ้าเราไม่เกาะกันนะคะเราไม่เกาะกันเพื่อจะร่างกฎหมายขจัดความรุนแรงในที่ทำงานขจัดความไม่เป็นธรรมสามีที่หาเรื่องเมียแล้วก็ขอหย่าโดยไม่เป็นธรรมให้ออกเดินออกจากบ้านเหลือแต่กางเกงในตัวเดียวได้ช่วยกันร่างหน่อยได้ไหมอยากเห็นตรงนี้ไม่อยากเห็นผู้ชายทำร้ายผู้หญิงนะคะพอสสเรามีน้อยอยู่แล้วแล้วเราไป
ค่ะ
discredit กันไปทำลายกันนะคะสสน้องใหม่ถูกทำลายโดยสสรุ่นพี่จะคนละค่ายหรือค่ายเดียวกันก็สุดแล้วแต่พี่แดงอยากเห็นสิ่งที่เป็นการสร้างสรรค์มากกว่า
อืม รุ่นพี่ ค่ะ
นะคะอยากเห็นเพราะในฐานะเราเป็นอดีตสวและพี่แดงก็จะสอนลูกชายเสมอว่าลูกการอภิปรายในสภาขอให้ลูกเอางานนะ อย่าเอาเรื่องส่วนตัว
ค่ะ
อย่าเอาอะไรที่เป็นเรื่องไม่จริงมาพูดโดยเด็ดขาดนะคะแม้กระทั่งเรื่องซื้อเสียงนะคะถ้าแม่ยังมีลมหายใจอยู่อย่าทำนะลูกนะก็ได้แต่บอกลูกเราอยากทำการเมืองเพื่อสิ่งดีๆเราไม่ได้เป็นมันคงไม่ตายมั้งไม่ได้เป็นสสใช่ไหมคะเพราะเราอยากทำงานให้บ้านเมืองให้ประชาชน
ค่ะ
ถ้าพี่น้องประชาชนไม่เลือกเรา เราก็ไม่มีสิทธิ์เพราะว่าในระบอบประชาธิปไตยซึ่งเป็นระบอบที่งดงามที่สุดของการปกครองของบ้านเมืองเนี่ยนะคะประชาชนเท่านั้นที่เป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ค่ะ
นะคะที่เราบอกล้มอำมาตย์ล้มอะไรเนี่ยพี่แดงก็ไม่อยากเชื่อนะคะไม่อยากเชื่อว่ามันจริงหรือเปล่านะคะแต่ก็ขอให้พี่น้องผนึกกำลังกันนะคะไม่มีใครจะมาลบล้างความเป็นประชาชนที่เสียงส่วนใหญ่ได้ไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็ช่าง
อืม
คุณจะดูถูกว่าลากยากหรือคุณจะดูถูกคุณบอกคุณเป็นระดับด็อกเตอร์คุณดูถูกคนภาคอีสานพี่แดงเจ็บปวดมากเลยนะขอพูดตรงนี้หน่อย
ค่ะในฐานะที่พี่แดงเองก็เป็นคนทางอีสาน
พี่ไม่ได้บอกว่าพี่เราเลือกเกิดไม่ได้คุณสุภรัตน์พี่อยากจะเลือกเกิด3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะพี่น้องจิตใจงดงามมากพี่แดงสัมผัสมาหมดแล้ว
ค่ะ อืม
พี่ไม่อยากเห็นคนที่บอกว่าคุณมียศถาบรรดาศักดิ์คุณเป็นถึงระดับรัฐมนตรีนะคะพี่เห็น คนเหล่านี้ดูถูกคนอีสานพวกโหวตไม่รับรัฐธรรมนูญเป็นพวกสติปัญญาน้อยพวกการศึกษาน้อยเจ็บนะคะเจ็บปวดมาก
ค่ะ
เจ็บปวดมากอย่าดูถูกกันเลยนะคะ คนอีสาน เขาไม่อยากจะยากจนหรอกค่ะ ขอให้คุณมีน้ำให้เขาสิคะนะคะ ท่านนายกสมัคร ทำให้เราสบายใจ จะทำโครงการโขงชีมูลเข้าไปในผืนแผ่นดินอีสานแต่ปรากฏท่านก็ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
นะคะเราดีใจคนอีสานไม่ใช่คนขี้เกียจไม่ใช่คนที่ท่านจะต้องมาดูถูกแต่เขาขาดโอกาส
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น อย่าดูหมิ่นกันไม่ชอบ
อืมคือไม่ว่ารัฐบาลไหนไม่ว่าผู้นำประเทศคนไหนที่ให้โอกาสหยิบยื่นโอกาสให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสหรือคนยากคนจน
ไม่ชอบเลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นจะเป็นสิ่งที่เขาประทับใจและอยู่ในใจของเขาไปตลอด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือใครก็ตามเราแย่งกันทำความดีเถอะค่ะ
ค่ะ
อย่าแย่งกันที่จะพูดว่าสมานฉันท์อย่าแย่งกันพูดว่าให้รักกันนะแต่ในพฤติกรรมคุณไม่ทำต้องลงมือทำค่ะทำเถอะค่ะนะคะก็เป็นโอกาสของทุกท่านแล้วที่จะทำให้กับประชาชน
ต้องลงมือทำด้วยไม่ใช่พูดดูดีอย่างเดียวค่ะ ค่ะ
ทำเถอะค่ะใครทำความดีประชาชนจะมองเห็นแล้วจะเลือกเองนะคะพี่แดงกลางที่สุดแล้วค่ะแต่พี่แดงเลือกเกิดไม่ได้ว่าพี่แดงจะต้องมาเป็นแม่ปรีชาพล
<laughs> ค่ะ ค่ะ
สสพรรคเพื่อไทยเป็นภรรยาของคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ามองกันแค่ตรงนี้
ที่กำลังจะโดนคดีหวย หุ้นอะหวยบนดิน
ค่ะ
กำลังจะโดนคดีหวยบนดินตัดสินวันที่30 กันยา
30 กันยา
พี่ก็เครียดนะแต่พี่ก็คิดว่าอะไรจะเกิดก็เกิด
ค่ะ